สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเต้ช่อง พี ที B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็วันนี้เป็นเหมือน มันจะเป็นเหมือนเกมลูกบอลนะน้องๆ แล้วเราก็จะเป็นอ่าเหมือน simulator ป่ะ อันนี้เต้ไม่มั่นใจนะ เหมือนกับว่าคือมันจะต้องไปสุ่มดาบสุ่มอาวุธมา แต่มันไม่ได้มีลูกน้องนะ มันก็เหมือนคล้ายๆตีเหมือนพินบอลนะครับ เหมือนตีเหมือนพินบอลอะเหมือน เขาเรียกอะไรพินบอลปะที่ว่ามันตีกันไปตีกันมาอย่างเงี้ยใครเหลือรอดคนสุดท้ายก็ถือว่าชนะครับ ก็ได้ดูใน อ่าหน้าที่ว่าเขา ที่เราดูก่อนที่จะเข้าเกมใช่ไหมมันจะมีบอกใช่ไหมว่าเออนี่นะเออเล่นลักษณะเกมเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวไปดูนะครับ <laughs> ว่ามันจะเล่นยากยังไงนะแต่ก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ อ่ามาถึงก็ อ่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าลูกมันจะมาถึงเรามันจะเป็นตัวเป็นเหมือนสีแดงอันเนี้ยจังสีแดง อ่าอ๋อแล้วเราก็กดป้องกันแล้วมันจะตีไปครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูนะ เออ เต้กดไม่ทันอ๋อมันก็คือเหมือนมีพลังด้วยคือแต่ละคนอาจจะมีพลังพุ่งเร็วหรือพุ่งช้าอะไรก็ว่ากันไปหรือเปล่าวะในเต้ไม่รู้นะอันนี้คือก็เพิ่งเกมแรกนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราลองอีกทีดูแล้วกันครับว่ายังไงนะ อันนี้น่าจะเป็นสุ่มเหรออ่ามีคนชนะแล้วชื่ออะไรนะเจเจสซี่เจสซี่ อันนี้อะไรเอ่ย new update อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูก่อนนะ โอ้ยครับ อ่าเริ่มเกมแล้ว เริ่มเกมมาแล้วมาถึงอ่าได้กดไปแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราต้องกดบล็อกกับน้องๆถ้าในในคอมแบบเต้ว่าน่าจะเป็น อ้าวเต้ฆ่าได้คนหนึ่งแล้วเฮ้ย <laughs> มั่วมากแดงแดงแล้วแดงแล้ว อ้าวเต้กดไม่ติดอ่ะ ปะโถเอ้ยอะไรล่ะเนี่ยฮะ คือมีแต่คนเก่งๆทางนั้นเลยเนาะเต้จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคือเราก็คือเอาจริงๆแล้วดาบเราก็ยังกากๆอยู่เนาะไม่มีอะไรกับเขาเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็มีอ๋อ emotion มีอะไรอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ไปเอามาถึงแดงก่อนแล้วนี่ของเรานี่ชิงนี่ ดูหูคนเล่นเยอะมากอะคือแบบต่อรอบนึงอะคือโอกาสได้ที่หนึ่งเต้คงยากมากเลยเพราะว่า คือเราเรายังเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยเนาะแล้วเหมือนของเราก็ยังไม่ค่อยโอเคด้วยเท่าไหร่นะในส่วนตัวคือเต้ยังไม่รู้นะว่าเอฟเฟกต์ของอาวุธมันคือยังไงอะไรยังไงนะครับอ่าสีแดงละตีก่อนนี่ โอ้ยมีกระโดดหลบได้ด้วยอะ เมื่อกี้เต้เห็นเขากระโดดแบบอ้าวไปทีละคนละ อย่างน้อยตอนนี้ตรงนั้นข้างหน้าเต้เหลืออยู่ประมาณสามคนรวมเต้ด้วยน่าจะสี่เนาะนี่แน่ อืมดูดูคนตัวขวาน่าจะเก่งมากเลยนะมันยืนนิ่งมากเลยน้องๆนี่แน่ แน่เห็นป้ายืนนิ่งอ้าวเหลือหนึ่งหนึ่งละ นี่แน่ นี่เน่ เอาเหลือหนึ่งหนึ่งกันเหรอ อ้าว แต่ฟุกชนะเฉยเลยน้องๆ <laughs> อ้าว อะไรล่ะเนี่ย คือเขาต่อให้หรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าเต้เก่งจริงนะเนี่ย ฮะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแก้มืออีกทีแล้วกัน เดี๋ยวไปดูดิว่ายังไงนะ เฮ้ย แต่เต้ก็ ก็ ก็สนุกนะ พอชนะแล้วก็รู้สึกเริ่มสนุกขึ้นมาเลยนะ อ่า มีเงินอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไปสุ่มอาวุธดีกว่าเนาะ เอาไปดีกว่าไป ลองไปสุ่มอาวุธเผื่อจะได้อาวุธอะไรดีๆกับเขานะ แมบ อืม จริง แตงโมเหรอ <laughs> ได้อาวุธแตงโม ใบอะไรอะ ไม่รู้อะ ได้ทีสุดท้ายแล้วอะ โอ้โห เลยไปอีกหน่อยก็ไม่ได้ ได้ค้อนอะไรก็ไม่รู้ครับน้องๆ ได้แตงโม <laughs> อาวุธแตงโม ใช้อาวุธแตงโมนะ อืม สุ่มสักหน่อยนะ อ่า ได้ใบมีดผู้พิทักษ์อะไรไม่รู้นะครับ สีเขียวๆเมื่อกี้ อะไรขวานรีดอะไรก็ไม่รู้นะ นะ มีคนชนะแล้ว เดี๋ยวเต้เปลี่ยนเป็นอาวุธสีเขียวก่อน นี่ โอ้โห เก้าพันสี่ร้อย เลยนะครับ ก็มันก็มีแรงค์ขึ้นมานะ อ่า หลังจากที่เปลี่ยนอาวุธใหม่นะครับ น้องๆ ก็ไปดูนะ ว่ามันจะเก่งขึ้นไหม <laughs> อาวุธสีเขียวด้วยนะครับ อ่า เควสได้ผ่านไปแล้วเนาะ ฆ่าห้าคนนะครับ แต่ไม่รู้ไปกดรับตรงไหน เดี๋ยวไปดูก่อน อ่า อันนี้ คือเอาส่วนตัวแล้วใน ในความคิดเต้นะ เต้คิดว่ามันอยู่ที่เน็ตด้วยนะ ถ้าเน็ตแบบดินดีลื่นๆนะครับ ไงเล่นง่าย แต่ถ้าเน็ตกระตุกนะ เต้บอกเลยน่าจะเล่นยากเลย น่าจะยากพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็ ไป แวบ อัน อันไหน เอ้า ตาย ตายทีละคนทีละคน คือเอาจริงๆแล้วที่เต้วิ่งออกมาห่างๆอ่ะ คือเต้อยากรู้ว่าถ้าสมมุติพอเวลามันลูกแดงๆ คือเรายังมีโอกาสได้กดไง ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปใกล้ไปบางทีมันตีใส่ขึ้นมาตายนี่อ่ะมาละแดงละ เต้ยังได้ตั้งหลักเห็นไหม ตั้งหลักตีอ่ะ ตีก่อนครับ ตี ตีอีก นี่ เหลืออยู่สี่คน โอ้โห มีแต่คนเก่งๆเนาะ อืม ตีเข้าไป อ่า ไปหนึ่งคน เหลืออีกสามนะ สามคนรวมเรานะ หรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่แหละ เอาเขาตีสู้กันอยู่สองคนนะครับ ต้อง ต้องตายสักคนแหละ ต้องออกไปสักคนนะ เต้จะเน้นเหมือน อ่า เหมือนเทนนิสอะ เล่นเหมือนเทนนิส แต่เต้จะไล่ตบเลย อ่าไป นี่ไล่ ไล่เบียด เบียดตบ รัว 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 <laughs> ชนะแล้วเห็นเปล่า ได้ที่หนึ่งเลย อืม ยังใช้สูตรนี้เหมือนเดิม อ่า เรามีคนกด เรากดร่วมทีม หรืออยากเล่นดง อยากเล่นทีมบ้างเนาะ ไม่โหวตทีมกันบ้างเนาะ คืออยากรู้ว่าเวลาเล่นทีมแล้วมันจะเป็นไงครับน้องๆ ใช่ไหม แต่ก็อีกนะ ถ้าเล่นทีมแล้วแบบพอคนมันโดนลุมอ่ะ มันจะ <laughs> มันก็คงแบบอันเนอะ แต่เรายังไม่เคยเล่นทีมไง โอ้ย ดาบใหม่ก็หล่อเลย เอาชนะเลยนะครับ ไปดูนะว่าจะรอดไหมตอนนี้ อ่ะฮะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เราก็ลองเชิงอยู่ คือเอาจริงๆแล้วเต้ก็อยากให้เขาตีมาหาเต้นะ เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้แบบที่ฆ่าด้วยนะ สกอร์แบบฆ่าของคนอื่นด้วยอะไรมันเนี่ย แต่เขายังไม่ตีเนี่ย โอ้ย มีท่าด้วยเหรอ กระโดดขึ้นไป <laughs> กระโดดขึ้นไปแล้วก็ลงมาตายเนี่ยนะ ปะโถเอ้ย skill อย่างสวยเลย ไม่มีใครตี อ่ะมาแล้ว นี่แน่ ปั่นโค้ง ปั่นโค้งไปอีกที ตีไปอีกที โค้งอีกที โค้งอีกที นี่ส่งยัด ลงไอ้ที ตียัดเลย ยัดเลย ตียัด ยัด ยัด เรียบร้อย ไปละคนหนึ่ง <laughs> อ่า ได้รู้แล้ว ได้ชอบแบบเหมือนเรา เราเล่นเหมือนเทนนิส เหมือนเล่นปิงปองอ่ะน้อง เราตบหน้าเน็ต ตบหน้าเน็ต ตบใส่ ใส่ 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 ใส่อย่างเดียวเลย ตอนนี้เหลืออยู่สี่คนครับ ก็ยัง ยังเก่งอะน้องๆ เนอะ แต่ละคนก็ดูแล้วเขาเก่ง คือแล้วแบบเขามีสกง skill มีดาบดีแล้วแหละ ของเต้ก็อยู่ในดาบ อย่าว่าระดับกลางเลย อยู่ในระดับต่ำอยู่เลยนะตอนนี้ครับ เราก็ต้องหาเล่นหาเงินไป อ้าว เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งเหรอ เหลืออีกเท่าไหร่ เหลือหนึ่งหนึ่งเหรอ เอาได้ มาตบหน้าเน็ตอีกแล้ว เต้ชอบ นี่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  เอามองไม่เห็นเว้ย เอายังยังยังเหลือสาม อ้าว เหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว โอเค ยัดยัด น้องๆ เราค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป อืม ค่อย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 ๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไป เรียบร้อย โอ้ เป็นไง เออเริ่มสนุกแล้วนะเริ่มสนุกไหม <laughs> พอชนะเขาแบบเออสนุกเนาะอ่าโอเคครับงั้นคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับน้องๆก็เข้ามาเนาะก็เป็นอะไรเบสบอลเนาะเบสบอลก็คือเบสแปลว่าดาบปะเอาแบบเหมือนพวกซามูไรอะไรประมาณเนี้ยก็เต้ก็ฝากอ่า map นี้ไว้อีก map หนึ่งแล้วกันครับก็เพลินๆดีนะแต่ก็มันก็อยู่ที่เน็ตด้วยอยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนด้วยเนาะเต้ก็ไม่ได้เก่งครับเต้ก็มั่วๆไปเนี่ยแหละถามว่าเดี๋ยวถ้าช่วงที่คนเก่งๆเขาเข้ามาเล่นเราคงไม่รอดเนาะแต่ก็ก็พอถูๆไถๆได้นะเต้ก็ไม่ได้กากขนาดนั้นเนาะใช่ไหม <laughs> โอเคคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสยับอ่าสวัสดียามบ่ายครับน้องๆก็ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจเต้เข้ามาดูนิดๆหน่อยๆมาดู map ไหนหนูเคยเล่นบ้างไม่เคยเล่นบ้างก็มาบอกเต้ได้นะครับก็เดี๋ยวเต้ก็หา map เล่นไปเรื่อยๆแหละเต้ก็เหมือนกับน้องๆแหละก็คือสังคมคนชอบเล่นเกมเหมือนกันครับแล้วก็หาเกมเล่นไปเรื่อยอันไหนชอบเราก็มาคุยกันเนาะอันไหนที่แบบไม่โอเคเราก็มาพูดคุยกันแต่เต้เอาจริงๆแล้วอะถามว่าทุกเกมครับเต้ให้กำลังใจผู้พัฒนาเกมทุกคนแหละคือเขาทำเกมมาให้เราเล่นน่ะก็คือให้เราสนุกสนานแล้วก็เนาะตามนั้นครับโอเคงั้นคลิปนี้เต้ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเย็นๆครับไปดูก่อนเต้ได้ แมปไหนอีกนะโอเคไปละสวัสดีครับ